รัฐวัฒน์จัดให้
รู้สึกดีใจครับดีใจที่ได้มาร่วมงานRobinson Super Jeans นะครับใช่รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากเพราะว่างานนี้ก็คือรวมแบรนด์จีนส์เลย แล้วก็ของผมนะครับเป็นไอคอนของ BUCK OFF ก็รู้สึกดีใจมากเฟี้ยวมาก
เออปกติแล้วเราเป็นคนอินกับยีนขนาดไหนครับ
อุ้ยจริงๆผมเป็นคนชอบยีนส์มากเพราะว่าเวลาผมแต่งตัวผมชอบแต่งตัวแบบแนว street อยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็จะใส่แบบแจ็คเก็ตยีนส์แล้วก็แบบกางเกงยีนส์ทรงกระบอกอะไรเงี้ยผมชอบมาก
ปกติเรามีวิธีการเลือกกางเกงยีนหรือเสื้อยีนอะไรยังไงบ้างฮะแบบ
อืมถ้าส่วนใหญ่เสื้อผมจะเน้นไปทางเป็นแจ็คเก็ตมากกว่าอะไรเงี้ยส่วนกางเกงผมจะเลือกไปทางทรงกระบอกเพราะผมรู้สึกว่ามันใส่กับ T-shirt แบบตัวไหนก็ได้เข้ากันหมดเลยอะไรเงี้ย
เออเพราะคิดว่ายีนกับชีวิตประจำวันเรานี่มันไปด้วยกันได้เลยใช่ไหม
ไปด้วยกันได้เลยเพราะว่ามันสไตล์เดียวกันอยู่แล้วชัวร์
เอออาฝากแฟนๆมาเที่ยวงานนี้หน่อยครับ
โอเคครับทุกคนก็ถ้าใครดูอยู่นะครับก็ฝากทุกคนนะครับมางาน Robinson Super Jeans นะครับเป็นงานที่รวมจีนส์หลายๆที่มารวมกันก็รับรองว่าถ้าใครมาถ้าใครเป็นสายจีนสายแฟชั่นสาย street ก็สามารถมาดูกันได้รับรองว่าเฟี้ยวแน่นอน
ครับมาอัปเดตหน่อยล่าสุดซิงเกิลที่เพิ่งปล่อยไปมาเป็นกำลัง
ครับ
feedback กระแสโอเคไหม
โอเคก็เฟี้ยวครับเฟี้ยวผมเพิ่งปล่อยเพลงไปวันที่ 24 ครับ ชื่อเพลงว่า Dreamin' เป็นrage นิดหน่อย แล้วก็มีเนื้อเป็น drill อะไรเงี้ย แล้วตอนนี้ผมกำลังทำใน TikTok เป็น Open Verse
อ่า
เป็น Open Verse Challenge ก็สามารถไปเล่นกันได้ครับชัวร์
ครับแล้วเร็วๆนี้เหมือนจะออกอัลบั้มด้วยเหรอ
เร็วๆนี้ใช่ผมจะปล่อยอัลบั้มวันที่ 17 พฤศจิกายนนะครับ ใช่เป็นอัลบั้ม 8 เพลงนะครับ เป็น first อัลบั้มเป็นอัลบั้มแรก ใช่ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับชัวร์
มันจะเป็นแนว mood and tone มันจะเป็นประมาณไหนอัลบั้มนี้ของเรา
จะเป็น drill จะเป็น drill ฮิปฮอปฮิปฮอปเลยฮิปฮอปเลยเป็นแบบ
อ่า
drill ทุกเพลง 8 เพลงจะเป็น drill หมดเลย ชื่ออัลบั้มว่าDrill Land
ครับ
ใช่ก็เลยจะเป็น drill หมดเลย
เรามีส่วนร่วมกับอัลบั้มนี้ยังไงบ้างฮะ
แต่งเองทุกเพลง มี mix master เองหนึ่งเพลง แล้วก็หา produce หาคน mix master เองทุกทุกเพลง
โอ
ใช่ครับทุกทุกอย่างเลย
้
เอาจริงๆทุกอย่างเลย
เออเออเออมันพอเราได้ออกอัลบั้มแรกของตัวเองอย่างเงี้ยความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ใช่ รู้สึกดีนะรู้สึกแบบเฮ้ยคือจริงๆอะผมเป็นคนปล่อยเพลงบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ
คือผมปล่อยเพลงคือแต่ก่อนน่ะผมปล่อยแบบเดือนละแบบ2-3เพลงอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้ก็ลดมาเหลือแบบเดือนละเพลงแล้วแล้วคือผมมีเพลงเยอะมาก
อ่า
ผมก็เลยแบบเฮ้ยอยากแบบปล่อยให้มันหมดๆอะไรเงี้ยใช่แล้วก็แบบทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆปล่อยให้มันหมดก็เลยแบบเฮ้ยทำอัลบั้มดีกว่า
โอ้โห
ไหนๆก็มีเยอะแล้วก็ทำอัลบั้มไปเลยก็เลยทำอัลบั้มแล้วก็ลง8เพลง
เออ เออก็คือเราหลงรักในการเป็นศิลปินในการทำเพลง
ใช่ ครับใช่ก็ทำทุกวันเลย
อืมแล้วอย่างนี้เรามองว่า
ชัวร์
part ไหนมันยากกว่ากันระหว่างการแสดงหรือเพลง
อะไรยากกว่าเหรอ ถ้าส่วนตัวผมอะ <laughs> ผมว่า
เออ
ผมว่าการแสดง เพราะว่าเพลงมันถ้าเรารู้สไตล์เรารู้ว่าเฮ้ยตัวเราเองจะไปทางไหนตัวเราเองจะไปในทิศทางไหนก็ไม่ยากเลยก็เราก็เดินทางไปตามของเส้นทางของตัวเองแต่ส่วนการแสดงมันก็ อยู่แล้วแต่เรื่อง different character บางทีเราไปเจอ character หนึ่งเป็นโรคจิต character หนึ่งเป็นแบบอะไรที่มันแบบท้าทายอันนี้มันก็คือความยากในการแสดงแต่ถ้าการด้านทำเพลงผมว่าก็ตอนนี้ก็เรื่อยๆแล้วก็ชิลๆใช่
อ่าอ่าอ่า เอาง่ายการทำเพลงเนี่ยมันคือสิ่งที่เรารักนั่นแหละ
ชัวร์ใช่ใช่ใช่
เออแต่ก็คือเราจะทำควบคู่กันไป
<laughs> อืมก็ควบคู่กันครับ
โอเคครับฝากแฟนๆติดตามผลงานเราหน่อยฮะ
โอเคครับทุกคนก็ฝากติดตามนะครับตอนนี้กำลังถ่ายภาพยนตร์เรื่องพี่นาคสี่อยู่นะครับก็ฝากติดตามด้วยน่าจะปีหน้าได้ดูแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับชื่อเรื่องว่าลุมพินีนะครับก็ฝากติดตามด้วยปีหน้าน่าจะได้ดูเหมือนกันแล้วก็ฝากนะครับผมเพิ่งปล่อยเพลงไปชื่อว่า Dreamin' นะครับใน YouTube นะครับ ทาราสามารถไป check it out ได้แล้วก็เดือนหน้าวันที่17พฤศจิกายนผมปล่อยอัลบั้มนะครับ Dreamland ก็ฝากติดตามด้วย
โอเคเรียบร้อยครับ
ครับผมครับ
<laughs>